หาเก็บเห็ดหาเก็บเห็ดเดี๋ยวเดี๋ยว หาเก็บเห็ด นี่ว่าเพียทางหุ่นเพียมีว่าไหม
โอ้ยมันจะได้หายากเนาะเฮ็ดนี่เนาะ
ใส่ว่าเห็ดติไหมหายากคือ มีว่านอเก็บเห็ดมื้อนี้ไหม
โอ้ยบ่แม่นนี่ล่ะ
ใส่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หมูแง่บ่
อ้าได้เห็นใครหานี่
โอ้ใส่ใส่ใส่
โอ้โหโอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วบัดนี้ป๊าด
แม่มเขาอากลากเลยบ่เนี่ย
มันนี่ออกเป็นหมู่กันจังซี่เอา
ปาดคือคักคือแน่แถววะ
เอา เฮ้ยไปช่วยเอา เอาฉันน่ะก็มีกินแล้วนี่ ป๊าดทั่ว
โอ้ยเป็นเห็ดยังล่ะเนี่ย
เพิ่นว่าเฮ็ดหยังหั่นน่ะ
โอ้ย เขาเอิ้นเฮ็ดตะไคร้แต่ว่าดึงขึ้นมาว่าหันบอกนั่นปานไหน มันต้องแบบแบบนี้พี่น้อง
เอาเสียมซักเลยเสียมซักออก มันจังสิเห็น
นี่
นี่แล้วนี่แล้วนี่แล้วมันงามอ่ะ
ขวนเห็นเงา
ป๋าดึงก็บอกกันพุ่น
เสียมซักออกซักออกเอ้ยเห็นขวน
โอ้
พุ่น
เห็นเงาเลย
โห
โอ้พุ่นพุ่นพุ่น
โอ้ยโคตรเหงามัน้ไหม
โอ ยเห็ดตะไคร้พี่น้อง
เนี่ย
อันนี้อันนี้เขาเอิ้นเห็ดไข่เนาะ
โคตรเหงามันไหม มึงผลจีดอกน้อยมันขาวอากลาก
โอ้โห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 
แม่งมาฟุกเถอะบัน
พุ่น รับขึ้นมาบ่ได้อ่ะเอา
โอ้ยแต่ งามๆเลยปนมึงไงเนาะ
ปาดกูหอมกระโดกกระเดียด
แก้วพริกดิบมึงเนี่ยเบียง กี่แก้วพริกดิบ จังน้อย
โอ้ยนี่ซับหักขาดซ้ำมะนี่ โอ้ยมาดอกได้ก็ดมดอกนั้นพี่น้องเอ้ยมันหอมไหล <laughs> โอ้ยแต่สวรรค์เดี๋ยวน้อยให้น้อย
ขาวอากลากเลยวะ
เอาน่ะ พุ่น
พ่อหมู มึงยังมาท่านเบิดเจ้าคน
โอ้ย
ปาดตัว
เฮ็ดจะเป็นคักเว้ย
โอ้เอาโอ้ยนี่ซับขาดอีกคือ
เนี่ยนี่นี่นี่กี่นึงอ่ะ
เฮ้ย
กี่นึงนี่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 
โอ้ยโอ้ยมันกำลังเป็นจิ๋ว
เป็นกี่อยู่ก็เอาเติมกัน
อืม โอ้ยนี่ก็ซับขาดอีกครับ
นั่น โอ
เนี่ย้
ยจักดอกแล้วบัดนี้ มึงเนี่ยเลี้ยงกันไล่ซ้ายเลย
โอ้ยมาดอกเล็กก็ดมดอกนั่นพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ มาหอมกระดอกกระแดแต่น้อยเห็ดไข่ครับเห็ดไข่มื้อนี้ พ่อเป็นหมูเป็นฝูงเลย หลายพี่น้อง มาเด้อมาหาเห็ดนำกันเด้อมื้อนี้ อุบาทอุบายแท้เนาะให้เนาะเกิดมาเป็นหมู่ เป็นหมู่แล้วจังไหนหมู่กับหมู่ <coughs> หมู่ใหญ่ก็ดอกกระแด่แท้
ให้ในตาเขาได้หลายไป
อันนี้ก็บ่มีหยังดอกพี่น้องก็เป็นก็เป็นเห็ดดิน
โอ้ยพ่อเด็กเด็ก เอ้ยพ่อเด็กแกงได้ปนอยู่
เอาอันนี้ อันนี้ก็เอามานํกันนํพี่น้องเนาะ แต่ว่าน้ำกินก็เบิดแล้วบัดนี้ก็เลยใส่แมงกินนู่นไว้ซั่นไว้ซั่นว่า
พูน ในวันแม่งกินนุ่น
<laughs> เอานี่ครับเอาทางนี้เป็นนั่นได้เห็ดดินมาว่าหั่น บ่ทันได้ช่วยพี่ให้น้องเบิ่งแต่ว่าหั่น พี่แม่นี่แม่ ได้เห็ดไข่มาเป็นหมู่เป็นฝูงพี่น้องเอ้ยแต่สอนก็เลยอยากให้พี่ให้น้องเบิ่งนำนั่นล่ะครับ อยากให้เบิ่งนำกันแล้วก็เอิ้นมาเก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
ไปไปมันมันมึงหวังไว้ก่อนปะ
ไปไปเดี๋ยวหาเบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้